ติว เอ็งปวดหลังเหรอ
ใครบอกเอง
อ้าว เอ็งปวดคอเหรอ เอ็งปวดคอเหรอ
ถามประยุทธ์
อ้าว จะไปถามประยุทธ์ได้ไง ไม่มีเบอร์โทร
ไปสภาดิ
ไปสภา เดี๋ยวติดโควิดตายพอดี พาไปหน่อยวะ ติว
เก็บของ
ติว เก็บอะไร ติว
ไม่ว่าง
มึงเหงาเหรอ
ไม่ว่าง ขับรถอยู่
ชวนกู พากูวนไปนู่น ถนนปู่เจ้า
มาถูก
แล้วก็พากูเข้าบ้านไป พากูไปอีก มึงเหงาขนาดนั้นเลยดิ ไปคนเดียวก็ได้จริงๆ อ่ะ สาวซีกูให้มาด้วย
บอกว่ามาคนเดียว มาด้วยไหม บอกว่าไม่มา เอ้ย บอกว่ามา
ใครบอกว่ามา ตอนแรกกูว่ากูไม่มา
ไม่มา ลูกแต่งตัว
แล้วมึงบอกว่าแต่งตัว แต่งตัว เหงาขนาดนั้นเลยบอก บักห่ามึง โอ้ย หยุดหลาย ศูนย์ศูนย์ กวนตีน กวนตีน มันกวนตีน